ทุกคนนี่คือเจลลี่ของอูจุนเอล ผมมาซื้อมา3 อันใช่ไหมครับ ผมจะให้แม่ผมกินครับ เพราะว่าแม่ผมไม่เชื่อว่ามันอร่อย
แม่ผมไม่เชื่อตอนไหนเนาะ
คอยดู
เป็นไงบ้างคะรสชาติเป็นยังไงบ้างคะ รสชาติเป็นยังไงคะ แฟนคลับพี่อู๋จุน ไหนคุณแม่ลองชิมสิ
มันเป็นรสผลไม้รวมรสโคลา
อ๋อเหรอ อร่อยไหมอะคะ
ทุกคน อร่อย
ผ่านไหม
ถ้าทุกคนอยากกินต้องมาที่นี่เลยครับ
ถนนคนเดินครับ
แล้วคนเดินที่สงกรานต์ครับ ผมไปเล่นน้ำแล้วครับตรงนู้น
นี่นะครับนี่นะครับนี่นะ
ผมไปเล่นน้ำแล้วครับตรงนู้น
<laughs> ตรงโน้นมีอะไรมั่งอะครับ
ตรงนู้นมันมีโฟมด้วยครับ
มีปาร์ตี้โฟมด้วยครับ
แต่ขอให้ทุกคนอย่าเล่นเลยเด็ดขาด
เพราะอะไรอะครับ
เพราะว่าระวังฟองเข้าหัว
เข้าหัวเข้าอะไรอีก
เข้าตา
เข้าอะไรอีก
เข้าตัวแหละ
เข้าปากทั้งตัวร้องไห้เง่เง่เง่ตาแดงหมดเลย
ใช่
แต่เป็นยังไง แต่สนุกใช่ไหม
แต่ เฮ้ยหมาหมาหมา
<laughs>